สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขา1ค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือ2ค่ะ 0990694600 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้าให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ คันแรกนะคะเป็น B2740S ค่ะ คันนี้นะคะเปิดตัวอยู่ที่ 320,000 บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดไดนากับผานพรวนนะลูกค้า ใช้งานเพียง 143 ชั่วโมงค่ะ คันนี้เป็นรถเกรด A นะคะลูกค้า คันต่อไปนะคะ L32 แรงค่ะ 18 ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน 2565 ค่ะ ชั่วโมงใช้เพียง 99 ชั่วโมงค่ะลูกค้า อุปกรณ์นะคะจะได้ใบมีดอารีนานะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะลูกค้า คันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น L5018 นะคะ ตัว Special นะคะ เป็นสินค้าเกรด B ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 550,000 บาทค่ะ 550,000 บาทนะคะ จะได้ใบมีดอารีนาผานพรวนแล้วก็โรตารี่สามารถต่อรองราคาได้ทุกคันนะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น L5018 นะคะ ตัว Special นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปีจดทะเบียน 2566 ค่ะ ใช้งานไปแล้ว 416 ชั่วโมง ราคาอยู่ 660,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น L5018 ตัว Special เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 660,000 บาทเหมือนกันนะคะลูกค้า อุปกรณ์จะได้ใบมีดอารีนานะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ ชั่วโมงใช้งานคันนี้อยู่ที่ 542 ชั่วโมงเท่านั้นลูกค้า รถสวยๆเลยสำหรับคันต่อไป คันนี้เป็น L5018 ตัว Special เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 610,000 บาทค่ะ 610,000 บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดอารีนานะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะลูกค้า คันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ DC 70นะคะ G ตัวโปรนะคะคาบินค่ะ คันนี้รถปีจดทะเบียน 2566 ค่ะ คุณลูกค้า ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 238 ชั่วโมง ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 880,000 บาทค่ะลูกค้า รถสวยๆเลย แวะมาชมสินค้าทางร้านได้นะคะ แวะมาชมได้ค่ะลูกค้า ทางร้านจะจำหน่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่มีผ่อนดาวน์นะคะลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่กำลังยื่นกู้ธ.ก.ส.อยู่สามารถแวะมาชมสินค้าทางร้านนะคะ ไว้ได้ค่ะ ค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ